ความจริงหาเทื่อก็อยากตัดหลายๆอยู่บางทีเฮาคิดไปหลายแง่หลายมุมว่าถ้าตัดไปหลายเกิดว่าเฮาตัดตัวนี้คือสมมุติว่าตัด95 59แม่นบ่
ค่ะ
บางคนก็มักเนาะเฮาก็เกรงใจเขาโอ้เหลือตัวเขาเจ้าสิว่า
ค่ะ
<laughs> ว่าเลขตัดเลขมักออกหั่นนะเนาะเออ
จ้า
เรียบปู
นั่นแหละ
นิมนต์ละ
แต่ว่าแปดคู่ก็ถือว่าบ่หลาย
มันก็มาตามสูตรมันเด้
ค่ะ
ถ้าบ่ลงจังซั่นมันก็บ่ครบเนาะ
ครับผม
คันสิตัดทิ้งตัวหนึงก็เสียดายเด้ล่ะ
สูตรมีซ้ำนั่นที่ปู
เออ มันเคยเฮ็ดแล้วล่ะตัดทิ้งตัวหนึงบัดมาตัวตัดทิ้ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ทางช่อง YouTube นะคะ มลทกาญพารวยนะคะ แล้วก็ทางเพจมลทกาญพารวยนะจ๊ะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ วันที่ 17 เมษายน 2566 นะคะ แอดเนาะค่ะก็เดินทางมาตามต่อตัวเลขแนวทาง ปู่ทุ่งฝนนะคะวันที่ผ่านมานะคะ ปู่เพิ่นกะ ให้นะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะ แบบไม่ต้องกลับเนาะค่ะสำหรับท่านใดที่ได้เบิ่งนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ก็จะเห็นเนาะค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางปูให้นะคะ เข้าตรงๆแล้วก็ปูกับมั่นใจให้ก็คือศูนย์นะคะศูนย์มาแน่นอนนะจ๊ะ นี่นะคะ สถิติงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม ตัวเลขปู่ทุ่งฝนนะคะ วิ่ง0กับ9นะคะ ปูมั่นใจ0นะคะวงกลมให้นะคะกะมาทั้ง0และ9เนาะค่ะ ส่วนนะคะ ปูจับคู่ให้เนาะค่ะตัดออกให้แล้วก็สิเหลืออยู่แค่หาคู่นะคะ เหลือ 04 05 06 94 96 แล้วปูก็เน้นให้ขีดเส้นใต้ให้ก็คือ 06 เนาะค่ะ นี่นะคะ สถิติงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 กับมาไป รับชมรับฟังน้ำกันนะคะ ว่าปู่ทุ่งฝนเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมแอดก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อให้กำลังใจแอดเด้อค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทาง YouTube นะคะแอดก็กำลังปิดกั้นการมองเห็นนะคะ หลายๆคนก็ทักมาหาแอดเนาะค่ะว่า แอดหายไปไสคือบ่เห็นนะคะก็คือแอดก็ลงอยู่เนาะค่ะแต่ว่ามันปิดถูกปิดกั้น นะคะ FC ก็เลยจะบ่ค่อยเห็นเนาะค่ะแต่ถ้านะคะ FC ที่ ได้เห็นคลิปแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะมันก็จะเป็นการเปิดการมองเห็นให้แอดนะคะ ค่ะกลับมาไปรับชมรับฟังน้ำกันนะคะท่านผู้ชมตัวเลขแนวทางปู่ ทุ่งฝนงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ปู่มันจะมีตัวใดให้เนาะค่ะ
กราบนมัสการปู่
กราบนมัสการครับ เจริญธรรมเจริญพร ตามแนวทาง
มาตามแนวทางปู่คือเขาคักเขาแน่เนาะ
ตรงๆไม่ต้องกลับ
มันก็ยามมันเข้าก็เข้าละเนาะยามบ่เข้าก็ธรรมดาทำใจเอา
ก็มี เขามีหลุดคือว่าล่ะเนาะค่ะปู่
มีเข้ามีหลุดมันบ่เข้าตลอดดอก
เลขเนาะปู่เนาะ
มันก็บ่เข้าตลอดให้เข้าตลอดเพิ่นก็รวยเนาะ
ก็
แต่ได้เข้าอยู่ก็บ่รวยเด้มันบ่ถูก
บ่ได้ซื้อค่ะ
ไป เอาตัวใหม่พุ่นน่ะซื้อ05พุ่นเด้เพิ่น
มั่นใจ05เพิ่นติปู่
05 08ไปเอามั่นใจทั้งปู่
แม่นอยู่ ภูมิเพิ่นนำแต่ว่าเพิ่นก็ให้ศูนย์มาสองโตพุ่นเนาะค่ะ 080
แม่น แต่บางคนก็ถือเด้ เขาไปเห็นบัดสุดท้ายเขาเห็น มี608เขาคือ0806ไป
อ๋อเลขศูนย์เพิ่นเน้นเป็นอัน
เขาแนมเห็นเอ้าแม่ข่อยคือเห็น6 080
แต่ว่าเลขสูตรของปู่นี่ก็เข้า06ตรงๆเนาะค่ะ ที่ปู่ตัดให้มาโชคดีได้โค้งสุดท้ายแล้วก็ได้นี่พร้อม
ก็ได้แนวทางไป
ปู่ตัดออกให้พร้อม
มาได้แนวทางไปก็พอดีเขาเนาะ
จ้ะ FC ก็มาตามต่อปู่ทุ่งฝนให้หน่อยว่าซั่นค่ะ
แต่ว่าก็เลขวิ่งก็เข้าดอกว่าเนาะเลขวิ่ง
เขามาทั้งสองค่ะ
มันไปหลักร้อยพอดีเนาะ6ผัดว่าไว้เป็นตัวติดเนาะ
เสียดาย
บัดไปกอด69ได้ล่ะมันไปกอด 96
ก่อนหัวเก่าปู่วงกลมไว้ให้คันเป็นผู้สลาดเพิ่นก็ตีเป็น069นะปู่
กอด 96เนาะก็ให้เลือกเอาก็บอกแล้วให้เลือกเอาให้ จับใส่เอา
แต่ว่าก็
บางทีปู่ก็จับคู่บ่ถูกเนาะ
แต่เลขมันก็เข้าที่ปู่
ถือกล่ะค่ะปู่ก็06นี่ก็ถือกคักค่ะเด้นี่ค่ะเพราะปู่บ่ได้จับสาม
06 ตรงๆเลยเนาะปู่
บ่
ตัว
มันแม่นอยู่
แต่ว่าเลขธูปนี่เป็นมันเป็นเลขสามตัวเนาะค่ะ
แม่น
แล้วก็ถือว่าตรงคักนี่06นี่
นั่นแหละความว่ามักศูนย์หลายอย่างเดียวแหละไปซื้อ0 0 0อย่าง 0
ค่ะแม่นปู่มั่นใจปู่ให้วิ่ง 0 กับ9แต่ว่าปู่มั่นใจ0เนาะค่ะ
มันใจศูนย์อย่าง แต่ว่าปัด ตัวที่ว่า06ปัดบ่เอานะ
อ๋อ
จักเป็นจั่งใดมันค่าพาคนไปสอบแล้วมันก็บ่วน
มัก05ติครับปู่
คิดว่าอยู่เดะแต่
นี่คันผู้ฉลาดเนาะปู่วงกลมให้ตัวเดียวนี่คือ96คันแม่นฉลาดว่าปู่คือวงกลมเป็น
เอาศูนย์ใส่อีกที
0บ่นี่แม่วงกลมไว้มันก็เป็น0
มันก็สิบ่ฉลาดปานนั้นเนาะ
กันผู้ฉลาดคือ
แต่ว่าแม่นอยู่กับปู่
กันผู้ฉลาดมันคือแล้วสามตัวแตกเลยล่ะ
คนเรา ฉลาดอยู่แต่มันจับบ่เป็น <laughs> จับบ่ถูก
กันสั่นกันรวยตอนนั้นครับปู่
บ่มีคนโง่ดอกฉลาดเบิดทุกคนแต่ว่า
ฉลาดมาทุกคน
<laughs> มันปัดจับใส่จักสิจับจั่งใดเนาะ
กันย่ามถือกับว่าแม่นคักอยู่ล่ะติปู่
นั่นล่ะยามถูกว่าแม่นยามบ่ถูกก็โอ๊ย ขี้ตั๋วขี้หยังไป
เราแล้วคักอยู่ดีแล้วเนาะปู
ก็เว้าไปนั่นล่ะ
ก็วงกลมให้
มันก็เรื่องปกติดอกหวา
96
96นี่ไหม
มักก็ไอ้ปู่บ่แม่นว่าปู่รู้จักเดะล่ะแต่ว่าปู่ก็คิดมักไปซั้น เนาะ
ค่ะ
เราคิดมักคือจั่งโยมมักนั่นล่ะ
แต่เอาศูนย์ใส่ก็สามตัวแตกแล้วเนาะ
ก็คือจั่ง FC เพิ่นมักเพิ่นก็เลือกเอาสรรหาเอาซื้อเอา มักตัวใดก็จับเอามักศูนย์ก็หา ตัวอื่นมาใส่ศูนย์ซั้นเนาะ
อันนี้สถิติครับพี่น้องครับเบิ่งสถิติ
บางทีจับตัวบ่ถูก
ปูวงกลมให้96นะครับวงกลมมันก็คือศูนย์เนาะ เอาบ่จับใส่ คันจับใส่ก็สามตัวแตกแล้วครับ พี่น้องเอ๋ย
โค้งสุดท้ายก็ พวกให้ศูนย์ละวิ่งศูนย์เขาโทรมาก็บอกวิ่งศูนย์แล้ว
ครับปูวิ่ง0กับ9ครับ
บัดว่าจะพูดอะไรขันเบาเนาะมันก็มันหลายอย่างหลายคนละหลายคนโทรเนาะ
ครับผม
เอาใส่08ลง <laughs> มันอีก
ว่าแฮงเมื่อเลขออกแฮงโทรหลายบ่ค่ะปู่
คือแม่นแต่เฮาสิบอกตัวนั้นตัวนี้ก็ว่าคือหลายตัวแท้อีกล่ะแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่
มันก็เลยตัดปัญหาว่าวิ่งศูนย์ จับคู่ตัวไหน08ตัวเดียว <laughs> บ่ตัดปัญหาให้แกก็ได้ คันเว้ายายนะ
08เป็นเลขถูกเนาะปูเนาะ
ก็เลยบอกได้ล่ะเขาไปเบิ่งในคลิปเอาเด้อมันจังบ่ได้ยากว่าซั่นดอก
ค่ะแม่นอยู่จ้ะบางเที่ยคัน
อืม
FC ผู้ใดที่เพิ่นเบิ่งในคลิปก็สิฟังเวลาปู่เว้า
แม่น
แล้วเพิ่นไปจับเอาน่ะผู้จั่งซั้นน่ะเพิ่นจะได้โชคเด้ค่ะปู่
อืม ผู้บางคนเพิ่นก็วิเคราะห์ใหม่เดะวิเคราะห์
สถิติ
แม่นจ้ะ
ดีๆ บางคนเพิ่นก็ไปเอาสำนักพุ่นมาแท้แล้วมาเบิ่งตัวนี้ว่าตัวนี้สำนักนี้เด่นๆว่าโอ้มักตัวนี้นำอยู่ก็เอาไปใส่ของเพิ่นเนาะ
แม่น แม่นค่ะนี่
ก็มีสิทธิ์ลุ้นตัวนั้น
แต่บางคนเพิ่นก็ว่าโอ้เลขหลายตัวอยากได้ยินจากปากปู่อยากให้ปู่ฟันให้ตัวเดียวจั่งซี้มันส่วนมากสิบ่ค่อยถูกเนาะค่ะปู่
บ่ผู้ฟันบ่ซื้อปานใดดอก อย่ามาให้ผู้ฟันให้ถอให้ฟันเอาเองซะเนาะ
ก็ไปให้เราต้องไปวิเคราะห์ช่วยกันเพราะว่าของปู่ก็เฮ็ดมาตามสูตรแล้วก็ตามว่าปู่มักตัวนี้ปู่ก็วงกลมตัวนี้ให้เนาะค่ะ
เออ
ปูก็บ่ฮู้เนาะปูเนาะว่าจะออกตัวใด
แม่น โอ้ยแต่ปู่รู้ปานนั้นปู่ก็รวยแล้วติ ปู่อันนี้ปู่ก็บ่ถือกันล่ะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อ08เนาะ
<laughs>
ง่ายนะ
แต่ว่าคัน ตามที่แนวทางปู่ให้ตัดเหลือหาคู่คันตามปู่นั่นก็จะถูกเนาะค่ะเขาเพราะว่าเข้าตัวตรงพร้อมบ่ได้กลับ
อืม แม่น แต่ชุดเต็มมันก็8คู่คือเก่าหั้นล่ะเราก็มา ตอนโค้งหลังๆสุดท้ายมาเราก็ค่อยตัดเอาอีก
ค่ะ
ก็บ่มันก็มีตัวดับอยู่ดอกแต่บ่ลงให้
มีแต่ขาให้บ่ปู
อืมเราเอาตัวดับมาเบิ่งใส่กันแล้วก็เราก็ตัดไป
วันนี้ปู่ได้คำนวณต่องวดไปเนี่ยค่ะปู่
ได้แล้วล่ะ
แต่ว่าให้ชุดเต็มไปก่อนแม่นบ่ค่ะ
ชุดเต็มไปก่อนค่อยว่ากัน
ใกล้ๆมือค่อยมาตัดคือเก่าเนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่างวดบางหนึ่งโชคดีคือมาทั้งได้โค้งสุดท้ายทั้งได้ต่องวดปู่ก็เลยตัดออกให้ในนั้นเลยเนาะค่ะ
เออ
แล้วชุดเต็มมี8คู่ติค่ะปู่
8คู่ ความจริงห่าเที่ยก็อยากตัดหลายๆอยู่บางทีเราคิดไปหลายแง่หลายมุมว่าถ้าตัดไปหลายเกิดว่าเราตัดตัวนี้คือสมมุติว่าตัด95 59แม่นบ่
ค่ะ
บางคนก็มักเนาะเราก็เกรงใจเขาโอ้เหลือตัวเขาเจ้าสิว่า
ค่ะ
<laughs> ว่าเลขตัดเลขมักออกหั้นนะเนาะ
จ้า
นี่เด้อปู
เออนั่นแหละ
นิมนต์ละ
แต่ว่า 8คู่ก็ถือว่าบ่หลาย
อ่า <laughs> มันก็มาตามสูตรมันเด้
ค่ะ
ถ้าบ่ลงจังซั่นมันก็บ่ครบเนาะ
ครับผม
คันสิตัดทิ้งตัวหนึ่งก็เสียดายเดะล่ะ
สูตรมีซ้ำนั่นติปู
เออ มันเคยเฮ็ดแล้วล่ะตัดทิ้งตัวหนึ่งบัดมาตัวตัดทิ้ง เอาเติมเลยเนาะ2 พ.ค.ออกวันที่2วันในงานวันที่1เนาะ
ครับ
ค่ะ
อ้าว
เอาวันที่2ครับแมนถูกต้องแล้วปู
ใน วันที่ 1วันในงานตัว
วันที่1วันแรงงาน
เลื่อนไปเป็นวันที่2
วิ่งก่อนเนาะ วิ่งก่อน เอาไปพินิจพิจารณาก่อนเด้อเอาเลขวิ่งไปก่อน เขาให้ครบชุดเทื่อแล้ววะ
เอาเลขวิ่งไปก่อนแต่ปูกับเขียนชุดเต็มให้8 คู่
ชุดเต็มเนาะ ชุดเต็มเอาเลขติดไปนำ
เอาเลขติดไปด้วย
ติดทางเทียเลขวิ่งว่ามากกับเลขติดกับมาลำกันไอ้แหละเด้ ตัวไหน โอ้แม่
ดูเลขติดเลขวิ่ง
เดี๋ยวปูยังบ่วงกลมว่ามั่นใจตัวใดสิมานะคะงวดก่อนเข้ามาโค้งสุดท้ายก็เลยปูเลยมั่นใจวงกลมให้ก็คือ0อันนี้เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายค่อยมาตามต่อ อันนี้ชุดเต็มนะคะชุดเต็ม
ชุดเต็ม
8หางนี่ว่าถือว่าหลายได้นี่
เต็ม8หางกะบ่นะบ่หลายค่ะ
มัน บ่เต็มดอกนั่นสิออกหลายอยู่ คู่อยู่ดอก
ยังจะได้
อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะราโสยถามณิโชติราโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะวิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุโนสุขังพลัง
สาธุ
เอ้ามันเป็นจังได๋เฮ้ยเจ็ดคือสิมาดีแท้มันสิมาอยู่บ่ล่ะ
เอ้ามันสิบ่มาอยู่บ่ปู
ยังว่าเจ็ดคือจะมานำมานี่แต่ มาไล่ไปไล่มาไล่สูตรก็มีเจ็ดติดที่เก่าน่ะ
มีแต่7ติครับปู
มันเป็นตัววิ่งสำนะ มาอยู่ระดับตัววิ่งสำนะก่อนนี่ว่าก็แพ้
อยู่ระดับตัววิ่งติปู
กับวิ่ง2กับ7แน่บ่แม่นสิได้วงกลม7ว่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายก่อนนะคะ
บ่มันเป็นหยังคือมาก็ความจริงแล้วบ่มักนั้นมันก็ยังคือยังมาเจ็ดอะนะ
บ่มักปานใดก็มามันบ่ปู
7 ขยันเนาะค่ะ
มันคือขยันแท้นะ
73 07 71เนาะค่ะปู3งวดติดแล้วเด้อเนี่ยค่ะ
73 74 76 79เด้อพี่น้อง
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ